ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง
เปิดโลกการศึกษา สนับสนุนโดย
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งสู่การเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำด้านอาหารและการท่องเที่ยว
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อพัฒนาท้องถิ่น มุ่งผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคม ส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นผู้มีจิตอาสา ช่วยเหลือชุมชน ตระหนักในการเป็นผู้ให้ กองพัฒนานักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จึงได้จัดโครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจปีที่ 7 ณ โรงเรียนอานันท์ ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยมีนักศึกษาจิตอาสา วิศวกรสังคมเข้าร่วม อาจารย์ดร.เมธาวิน สารยาน ผู้ช่วยอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี กล่าวว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มีระบบและกลไกในการพัฒนานักศึกษาหลากหลายรูปแบบ หนึ่งในนั้นคือโครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจ ที่มุ่งสร้างทักษะ 4 ประการ คือการเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสานและนักนวัตกร จึงได้นำไปบูรณาการกับรายวิชาต่างๆ เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี มุ่งที่จะสร้างผลิตให้เป็นคนดีมีงานทำในกระบวนการพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จึงมีระบบและกลไกในการพัฒนานักศึกษาในหลายรูปแบบหนึ่งในโครงการที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีให้ความสำคัญคือโครงการวิศวกรสังคม ที่มุ่งสร้างนักศึกษาให้เกิดทักษะ 4 ประการคือ การเป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักนวัตกร ดังนั้นแล้วในกิจกรรมต่างๆของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี ก็จะนำหลักคิดหรือทักษะเหล่านี้ไปประสานหรือไปบูรณาการกับรายวิชาต่างๆ ที่นักศึกษาเรียนอยู่ เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนให้เป็นรูปธรรม และที่สำคัญที่สุดในเรื่องของโครงการวิศวกรสังคม ยังได้น้อมนำเอาพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาบูรณาการกับโครงการคือ การมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง การมีพื้นฐานชีวิตที่ดีที่มั่นคง การมีอาชีพมีงานทำ และการเคารพกฎระเบียบสังคม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้นักศึกษาและบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี จบออกไปเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์พร้อม เป็นคนดีและมีงานทำ
นายกิติภพรักษาราช รักษาการผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษากล่าวว่า โครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจได้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยในปีนี้ได้นำเครื่องมือของวิศวกรสังคมมาใช้ในการเรียนรู้เชื่อมโยงบูรณาการในการลงพื้นที่
ครับสำหรับปีนี้นะครับโครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจนะครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เราได้ นำนักศึกษานะครับมาทำจิตอาสานะครับ แต่ในปีนี้นะครับพิเศษกว่านั้นนะครับ เรานำเครื่องมือของวิทยากรสังคมเนี่ย นำมาใช้เพื่อ upskill ของนักศึกษาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ให้นักศึกษาได้เรียนรู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือฟ้าประทานนาฬิกาชีวิตนะครับไทม์ไลน์กระบวนการไทม์ไลน์พัฒนาการแล้วก็แผนพัฒนาการต่างๆเนี่ยเอามาเรียนรู้เชื่อมโยงบูรณาการในการทำโครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจปีที่ 7 ในปีนี้ที่โรงเรียนอนันต์ครับ
นางสาวพรพันธ์ กัลยาณรัตน์ผู้นำนักศึกษา กล่าวถึงการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า นอกจากได้มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนแล้ว ยังได้ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์และทำสื่อ BBL เพื่อให้น้องๆได้เกิดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักศึกษาวิศวกรสังคมของเราได้มีการลงพื้นที่เพื่อจัดทำโครงการราชภัฏทอฝันปันน้ำใจปีที่ 7 โรงเรียนอานันท์นะคะ โดยกิจกรรมของเรานะคะก็จะมีการตัดแต่งภูมิทัศน์ การจัดภูมิทัศน์ การทำสื่อการสอน BBL เพื่อให้นักเรียนได้มีการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์นะคะ โดยกิจกรรมดังกล่าวก็ได้มีการใช้เครื่องมือของวิศวกรสังคม ฟ้าประทาน ไทม์ไลน์กระบวนการไทม์ไลน์พัฒนาการ และไทม์ไลน์นวัตกรรมนะคะ โดยกิจกรรมนี้จะส่งเสริมให้นักศึกษาของเรานะคะ เป็นนักคิด นักสื่อสาร นักประสาน และนักสร้างนวัตกรรมค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีให้ความสำคัญกับการพัฒนานักศึกษาตามอัตลักษณ์บัณฑิตที่พึงประสงค์ คือ ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่รู้ เพื่อจบไปเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพ พร้อมมีงานทำ
ฮอตไลน์ ไทยแลนด์ ทุกข่าวคือความจริง